กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะพี่น้องจ๋า ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ก่อนอื่นนะคะ แอดมินก็จะพามาสรุปแนวทางของเมื่อวานนะคะ แล้วค่อยมารับชมของวันนี้เนาะพี่น้องจ๋า นอยเฉพาะกิจนะคะ เก้าแปด นะคะ แอดมินเจาะไม่เข้านะคะ ตารางกำลังวันของเรามานะคะ เก้าแปด สวยงามนะคะ ส่วนล่างนะคะ แปดแปด นะคะ ก็หลุดไปนะจ๊ะ นอยพิเศษนะคะ สองหก นะคะ สองหก ก็หลุดนะจ๊ะ ส่วนล่างนะคะ เจ็ดสาม นะคะ มาตัวตรงมาตัวเน้นมาตัวชอบนะคะ นอยปกตินะคะ แปดสาม นะคะ ก็หลุดไปนะคะ ตัววิ่งแปดมาเนาะ ส่วนล่าง หนึ่งแปด นะคะ เจาะไม่เข้านะคะ ตัววิ่งแปดมานะคะ นอย วี ไอ พี นะคะ สองสอง นะคะ แอดมินเอา สองสี่ นะคะ หลุดเนาะ ส่วน สองแปด นะคะ ก็หลุดนะคะ ตัววิ่งแปดมานะคะ แต่ศูนย์ไม่มาเนาะ ตัววิ่งศูนย์ สรุปแล้วคือเข้ามาหนึ่งนอยนะคะ นอยพิเศษเข้าล่างเนาะ พี่น้องจ๋า มาตัวเน้นมาตัวชอบแล้วก็เข้าตัวตรงนะคะ ส่วนชุด สายวิ่งนะคะ สายวิ่งของเราก็จะเป็น เก้า นะคะ ห้า แล้วก็จะเป็น เจ็ด นะคะ ส่วนชุดเด่นของเราก็จะเป็น สอง นะคะ กับ แปด นะคะ เรามาเจาะแปดกันนะคะ ก็จะมี แปดศูนย์ นะคะ แปดสาม แปด เก้า นะคะ ส่วนเด่นสองนะคะก็จะเป็น สอง สาม สอง หก สอง แปด นะคะ ส่วนชุดกันนะคะก็จะเป็น แปด แปด สอง เก้า สอง สอง แล้วก็จะเป็น สาม สี่ นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น สอง สอง นะคะ สอง แปด แปด สาม แปด เก้า เนาะ แล้วก็จะเป็น สอง สาม นะคะ หรือใครจะชอบต่างจากแอดมินก็ไม่ว่ากันนะจ๊ะพี่น้องจ๋า สำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง ด้วยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะกราบสวัสดีจ้า